ประยุทธ์ฟังไว้นะเอาสมองหัวล้านผมเนี่ยไปคิดด้วย
อืม อืม
นายสบคโง่เนี่ยฟังด้วย
อืม เดี๋ยวก็ไปแจ้งเพิ่มอ่ะไม่เป็นไร
คือ ไม่เป็นไรไปแจ้งเถอะ
เหรอ
คือเราต้องการสอนให้รัฐบาลรู้ว่า
อืม
ไม่มีประยุทธ์อัจฉริยะก็เป็นนายกได้
เหรอ
นะ
อืม
ไม่ต้องมาบอกว่าเฮ้ยกูไม่เป็นแล้วใครจะเป็น
เหรอ
อัจฉริยะก็เป็นได้
มีถึง84,000เซลล์ไหม
โอ้ยผมเกิน 84,000
ก็แสดงว่ามากกว่าแมลงสาบ
มากกว่าแมลงสาบ
เหรอ
พอเราสวอปเยอะๆล้านคน
อืม
นะ มีติด500,000สมมุตินะ 500,000อีก 500,000ไม่ติด
ครับครับอืม อืม
เราจะได้รู้แล้วว่า500,000ไม่ติด
อืม
มึงทำไมไม่ใส่ wristband ด้วยไง
ครับ
wristband สีเขียวให้เขา
อืม
จะได้รู้ว่าเขาเนี่ยคือไม่เป็นโควิด
อืม
คนมันจะได้รู้
แยกกลุ่ม
แยกเลยแยกเลยแยกกลุ่มเลยทีเวลามึงทำอะไรไม่รู้
อืม
ทุจริตอะไรมากมายเนี่ยโครงการเนี่ย
ครับ
มึงก็เอามาแบ่งให้ทำ wristband ดิ
อืม
สีเขียว500,000อัน
ครับ
หรือล้านอันหรือ30 ล้านอันก็ทำไปดิ
อืม
ใส่ให้เท่ๆอาจารย์
ครับครับ
ถูกไหม
อืม
แล้วคนที่เป็นโควิดสวอปแล้วเป็น
ครับ
คุณต้องดูว่าหนักหรือไม่หนัก
อืม
ถ้าไม่หนัก
อืม
นะ
เขียวเหลืองแดง
คุณต้องแยกเลย
อืม
คุณต้องแยกเตียงว่าไอ้คนไม่หนักเนี่ย
ครับ อืม
ถ้ามันไปปนกับคนที่หนัก
ครับ
อาจารย์คิดว่ามันก็หนักหมดไหม
มันก็เป็นหมดเลย
มันก็เป็นหมด
ครับ
แต่นี่คือมันต้องแยกว่าชุดที่
ต้อง อืม อืม
A
ครับ
นี่คือหนักหนักสุด
อืม ครับ
ลงปอดแล้วต้องให้ยาต้อง
ครับ bubble and เขาเรียก bubble and seal
ออกซิเจนไอ้นี่แยกเลย
อืม ครับ
ตึกทั้งตึกนี้เลยไอ้ B นี่คืออยู่ระหว่าง
อืม อืม
เขาเรียกอะไร
ครับ
60 40 อมเสี่ยงแต่ไอ้ที่มันเพิ่งเป็นเนี่ย
อืมกลุ่มเสี่ยง อืม อืมอืม
แยกหากเลย
ครับต่างหากเหมือนเรือนจำอะ
ทำศูนย์พักคอยเลย
ครับครับ
เอายาให้เขากิน
อืม
4 วัน 5 วันหายเชื่อผมดิ
อืม ครับ
นะแต่นี่ปัญหาคืออะไรไหม มึงมี <laughs> เตียงไม่พอแล้วมึงก็มั่วซั่วเลย
ครับ
<laughs> มึงก็ให้เขานอนบ้านอย่างเดียว
อืม
คนเราเนี่ยนอนบ้านแล้วเป็นไง
ครับ
ตายไหมอาจารย์
อืม
ตายผมมาดูภาพหนึ่ง
ครับ
อันนี้ของจริง
ก็เมื่อวานนี้ก็ยิงตัวตายไปเห็นนะเออเห็นไหมคนขับรถขยะสมุทรสงครามอ่ะ นะพอบอกติดโควิดบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับไปตายที่บ้านดีกว่า กลับไปถึงก็ยิงตัวตายเลยเมื่อวานเนี้ข่าว
คือ
อืม
ผมต้องบอกนะว่า
ครับ
บางครั้งเนี่ยนะ
อืม
เราไม่อยากพูด
ครับ
เดี๋ยวหาว่าเรานั่นอีก
อืม
แต่เราเห็นแล้วเรารับไม่ได้เราสงสาร
อืม ครับ
นี่จารย์
อืม
นี่
อืมอืมอ๋อนี่ที่ไหนอะ
นะ เนี่ยผมให้ดูนะ
อืม
นี่คือคนป่วยโควิดที่นอนอยู่ที่บ้าน
อืม
อาการหนักแล้ว
ครับ อืมสิ้นหวัง
สิ้นหวังแล้ว
อืม
ไป โทรไปที่ไหนก็ปฏิเสธ
ครับ
การรักษา
อืม
นอนรอความตาย
อืม
สองคนพี่น้อง
ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ประสาน
อืม
ท่านรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ครับ อืม
นะ บอกคุณหมอช่วยชีวิต
กรมเขาเรียกอะไรกรมสบส
รพส
อืม
คุณหมอช่วยสองคนนี้หน่อยเถอะ
ครับ
สงสารเขาถือว่าทำบุญด้วยกัน
อืม
บ่ายได้รถโรงพยาบาลมารับไปแล้ว
อืม
รักษา
ครับ
ดีขึ้นแล้ว
อืม
นะ คือถ้าไม่มีพวก ไม่รู้จักใครเป็นชาวบ้านธรรมดา
อืม ไม่มีเส้น
ไม่มีเส้น
อืม
มึงนอนตอนความตายอย่างเดียว
ครับอืม
นั้นที่รัฐบาลบอกว่าเอ้ยไม่จะไม่มีคนตายที่บ้านแล้ว
อืม
จะไม่มีคนตายข้างถนนแล้ว
ครับ
ผมพูดกับเสี่ยหนูเลยนะว่า
อืม
อย่าพูด
ครับ
ถ้าพูดไม่ได้เดี๋ยวฟ้องอีก
อืม
ผมฟ้องอีก
ครับ
ดังนั้นไม่ใช่ระบบสาธารณสุขของคุณมันไม่ใช่เรื่องจริง
ครับ อืม
ที่คุณทำมา
ครับ
เราอยู่กับ แบบนี้ทุกวัน
อืม
นะเราเห็นทุกวัน
ครับ
วันนี้ผมตำหนิโรงพยาบาลบางประกอบ 3อันนี้ของ
อืม
เพื่อนผมเลย
เลย
ใช้บัตรประกันสังคม
อืม
ไปตรวจเป็นโควิด
ครับ
แม่งไล่กลับบ้าน
เลย
ไล่กลับบ้าน
อืม
ให้ไปรักษาที่บ้าน
ครับ
วันนี้อาการหนัก จะไปเขาบอกว่าไม่รักษา
ครับ
ผมถามเนี่ยท่านเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยสบคเนี่ย
อืม อืม
นะเนี่ยโรงพยาบาลบางกอก3เนี่ยเขาใช้บัตรประกันสังคมไปรักษา
อืม ครับ
ตรวจโควิดเจอ
อืม
นะ ไม่รักษาเขาให้เขากลับบ้าน
อืม ครับ
อาจารย์คิดดูว่าอย่างนี้
ครับ
แล้วบัตรประกันสังคมใช้ทำไม
อืม
ผมถามหน่อย
ครับอืม
ถูกไหม ประเด็นของเราคืออย่างที่บอกว่า
อืม
สถานการณ์เนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะ
อืม
ในความคิดผมอะ
ครับ
หมดความชอบธรรมที่จะบริหารจัดการแล้ว
อืม เลย
ครับ
อืมเมื่อวานนี้ก็โอ้โหข่าวม็อบดูว่า
คือ ม็อบวันที่7
อืม
เตรียมไม่ทันเพราะตำรวจลุกก่อน
เหลือ เหลือ
อันนี้ผมพูดให้ฟังนะ
แล้วเจอวันที่ 10ก็เป็นไง
พอวันที่ 10 เตรียมมาพร้อม
มันเออ โอ้โห
ตำรวจเละ
เมื่อกันนั่นน่ะสิ
ต้องเห็นใจตำรวจนะ
อืม
คือผมพูดตรงนะว่า
ครับ
ผมไม่อยากเห็นภาพความรุนแรงแบบเมื่อวานหรือวัน
เห็นตำรวจโดนยิงไปกี่คนเนี่ย
เมื่อวานโดนยิงคนที่ขา
อืม
อีกคนหนึ่งโดนระเบิด
โอ้โห นี่ต่อไปก็จะหนักขึ้นเนี่ย
ผมเชื่อว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะหนักขึ้น
หนักขึ้น
หนักขึ้นหนักขึ้นเพราะเผาทุกอย่าง
อืม
เผาทุกอย่างที่ฝังง่าย
ครับ
คือวันนี้ถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่ฟังประชาชน
อืม ครับ
ยังดื้อ
อืม
ยังคิดว่าตัวเองเป็นทหาร
สงครามกลางเมือง
โดยที่ว่า มึงต้องฟังกูฝ่ายเดียว
อืม
มึงห้ามค้าน
อืม
การที่จะมีการทุจริตวัคซีนไฟเซอร์ได้เนี่ยนะ
ครับครับ
มันจะเป็นโควต้าของส่วนกลางกับของกทม
ครับ อืม
คือตอนนี้ที่ต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
นะถ้าเราตรวจสอบเนี่ย
ครับ
มีการส่งไฟเซอร์ไปต่างจังหวัดนะ
ครับ
เกือบทุกภูมิภาคแหละแต่ให้ไม่ครบ
ครับ ครับ
อันนี้ว่า
อืม
สมมติอาจารย์ขอไป
ครับ
20,000นะก็ให้มา10,000
อืม ครับแล้วไปจับฉลากกันเห็นดูข่าว
อีก 10,000ไม่ได้
เลย
ทีนี้ปัญหาอย่างนี้ครับอาจารย์
อืมครับ
มันมีทั้งหมด 1,530,000 โดสนะ
อืม ครับ
มันก็จะไว้ที่ส่วนกลางคือ50% ก็คือ
ครับ
700,000
อืม
ก็คือให้ส่วนกลางก็คือให้กทมกับสาธารณสุข
อืม ครับ
ทีนี้ มันจะใช้ดุลพินิจอย่างนี้
อืม
รัฐมนตรีนี้เสี่ยงไหม
อืม
ด่านหน้าไหม
อืม
ต้องพบปะประชาชน
ครับ
รัฐมนตรีฉีดก่อนไฟเซอร์
อืมครับ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นไง
อืม
คนติดตามเป็นไง
อืม
ตำรวจติดตามเป็นไง
ครับ
อันนี้คือด่านหน้านะ
อืม
ส่วนกลางนะ
ครับ
อันนี้ต้องได้ก่อนนะอันนี้ผมพูดได้ฟังเลยว่านี่คือของจริง
อืม ครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าว่าทำไมถึงเป็นของจริง
อืม
ผู้ว่ากทมเป็นไง
อืมเสี่ยงไหม
เสี่ยงไหม
เสี่ยงต้องไปเปิดป้ายเปิดอะไร
ทหารเป็นไง
อืม
ตำรวจเป็นไง
ครับ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นไง
อืม
เสี่ยงไหม
เออกู้ภัยเสี่ยงไหม
กู้ภัยเสี่ยง
อืม
ทุกอย่างคือคำว่าด่านหน้าเนี่ยอาจารย์
อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นการใช้ อะไร
ตีความ
ตีความ
ไปเรื่อยๆ
ไปได้ตลอด
เออ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่ส่วนกลางนี่แหละมันจะเกิดการทุจริต
อืม ครับ
วัคซีนก็คือด่านหน้าคือลูกหลาน VIP หรือพวก
ครับ
VIP
เออ
นะเพราะวัคซีนแอสตราเซเนกาที่มันมีปัญหากันเนี่ย
มีจำกัดมันมีจำกัด
มันมีการ มีวัคซีนแอสตราเซเนกาล็อต1.3 ล้าน
ครับ
ส่งไปต่างจังหวัด 600,000 อีก
ครับ
700,000 ไว้ที่กทมกับส่วนกลาง
อืม
มันถึงมีที่ฉีดที่วัคซีนบางซื่อทุกวัน
เหรอ
วันละ 20,000 โดส 20,000 โดส 20,000 โดส 20,000 เพราะอะไรเพราะมันเก็บไว้ที่วัคซีนเนี่ยส่วนกลางกับที่กทม
ครับ เหรอ
มันถึงมีการสวมสิทธิ์สวมอะไรท
เอี่อ
มีการทุจริตเกิดขึ้นมากมาย
เห็นบอกอะไรเป็นหมื่นคนใช่ไหม
ใช่ที่ว่าได้ที่ว่ากิน
โอ้โห หัวหนึ่งเท่าไหร่อ่ะเป็นพันป่ะ
นั่นแหละได้ไป 7 ล้านอ่ะนั่นแหละ
โอ้โหรวยรวยนะ 7 ล้านเนี่ย
ใช่
อืม
นี่แหละผมถึงถามว่า ดุลพินิจของคุณ
ครับ
เสี่ยหนู
ครับ
ว่าการให้เก็บวัคซีนไฟเซอร์ไว้ที่ส่วนกลาง
อืม
700,000 โดสเนี่ย
อืม
เก็บไว้ให้ใคร
เออพิจารณาด้วยทบทวนนะ
ไอ้ที่บอกด่านหน้าเนี่ย
อืม
มันก็คือ VIP ไง
ครับอืม
นี่แหละ ทำไมต่างจังหวัดที่เขาต้องเสี่ยงภัย
อืม ครับ
คุณต้องให้เขาจับสลาก
นั่นน่ะสิ
คุณไม่ได้ไปสนใจรัฐมนตรีหรอก
แค่จะเอาชีวิตรอดในด่านหน้ายังต้องถึงขนาดจับฉลากไง
จับสลากนี่คือความบัดซบเฮงซวย
อือหือฟังแล้ว
ของประเทศไทยที่มันเกิดอะไรขึ้นที่
อืม อืม
พยาบาลต้องไปจับสลาก
ครับ
คนเข็นเปต้องจับสลาก
นั่นน่ะสิ
นะผมถามอาจารย์เลยก็ได้ว่าโรงพยาบาลสนาม
เออ อืม
วันนี้เนี่ย
อืม
คุณหมอหรือพยาบาลคนไหนก็แล้วแต่
ครับ
คนไข้ที่ผู้ง่าขี้แตก
อืม
หรือต้องเช็ดตัวเช็ดอะไร
ครับ
อาจารย์คิดว่ามีคนกล้าไปเช็ดไหม
ไม่กล้า
คนเป็นโควิด
อืมเสี่ยง
ไม่มีทางเขาก็เสี่ยง
ครับ ครับ
ถูกไหมก็ต้องช่วยตัวเอง
อืม
นี่คือความหวังของคนที่เป็นคนที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม
ครับ
แต่บุคลากรคนไหนจะกล้าไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเช็ดตัวให้
อืม ครับ
ไม่มี
เขาไม่มี booster เข็มสามอืมครับ
ถูกไหมเพราะว่า ผมยังไม่ได้เข็ม3เลย
เลย
นะเห็นไหม
อืม
นี่คือความเสี่ยง
ครับ
ที่คุณต้องเห็นใจเขา
อืม
คุณเป็นผู้กำหนดนโยบาย
ครับ
ไอ้สบคเนี่ยผมพูดตรงนะ
อืม
โคตรเฮงซวยเลย
ครับ
ไม่น่าจะตั้งเลยศูนย์เนี่ยน่าจะยุบได้แล้ว
อืมก็เดี๋ยว
ผมเล่าอะไรให้ฟังนะ
อืม
ผมไม่ได้กังวลเลยเรื่องจะฟ้องมาฟ้องผม
ครับไม่กลัวนะ
ไอ้กูแล้ว
อืม
ประเทศไทยวันเนี้ย
อืม
มันจะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
อืม
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องม็อบไปฟังด้วย
ครับ
คือวันเนี้ย คุณกำลังทำเรื่องอะไร swab
อืมแยงจมูก
ผมชื่นชมนะ
อืมแยงจมูก
มึง swab ไปเถอะทั้งประเทศเลย
อืม
จะได้รู้ว่าคนไหนเป็นคนไหนไม่เป็น
ครับเชิงลุก
เชิงรุก
อืม
แต่นโยบายเนี่ย ไอ้ที่คุณผิดเนี่ย
ครับ
คุณบอกว่าไปรักษาที่บ้าน
อืม
แล้วก็จะมีข้าว3 มื้อ
อืม
มียาให้กิน
อันนี้เขาเรียกอะไรปล่อยทิ้งตายคาบ้านหรือไง
อันนี้ มันไม่จริง
อืม
ไม่จริงทุกราย
เหรอ
คือวันนี้ผมต้องมานั่งเอาพุ่งตรงนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
เอาเรื่องนี้ก่อนคือ คุณไม่มีข้าว3 มื้อเขาหรอก
ครับ
วันนี้นะคุณสวอปมีคนล้านคนผมยกตัวอย่างนะ
อืม ครับ
มีคนล้านคน
อืม
คุณจะข้าวที่ไหน3 ล้านกล่องไปแจกเขาล่ะ
อืมนั่นสิเอาเงินที่ไหนอ่ะ
เอาเงินที่ไหนไปแจกเขา3 ล้านกล่อง
อืม
และยาเนี่ยคุณมีจริงไหมที่คุณบอกว่าคุณมีสต็อก300
อืม
ล้านมี 40 ล้าน
ครับ
ผมเช็คมาล่าสุดนะแต่เพราะ
เออ เออ
ส่งมาจากประเทศล่าสุดส่งมาจากในไอ้พาราวิลาเวียเนี่ยต้องมาจากอินเดีย
อืมอืม
ล่าสุดมาจากญี่ปุ่น
ยาต้านไวรัส
เพิ่งมาถึงสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อเพิ่งมา
10 ล้านเม็ด
ครับ
ไอ้1 ถึง 11 สิงหาเนี่ยไอ้สิงหานี่ยังไม่ได้เช็ค
อืม ครับ
นะแต่ว่ามา10 ล้านเม็ด
อืม
นะ มีวัคซีนมาเพิ่มอีก1,500,000 โดส
ครับ
นะเป็นแอสตราเซเนกานะ
อืม
ทีนี้ผมเรียนให้ทราบว่าเวลาที่คุณตอนนี้
อืม
ประชาชนเนี่ย
ครับ
ต้องการฉีดวัคซีน
อืม
เมื่อคุณ swab คนจำนวนมากทั้งประเทศ
ครับ